สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ผู้พันเบิร์ดฟาดแรง ไทยยึดภูมะเขือ 100% สวนผู้นำเขมรหยุดโกหก พลตำรวจตรี Wanchana Sawasdee หรือที่รู้จักกันในชื่อ ผู้พันเบิร์ด ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคง กับ กอ.รมน. โพสต์คลิปและข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัว ชื่อ Wanchana Sawasdee เปิดเผยสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับยอดเขายุทธศาสตร์ภูมะเขือ ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนระหว่างไทย-กัมพูชา โดยย้ำชัดว่า ไทยยึดภูมะเขือได้เต็มร้อยแล้ว พลตำรวจตรีวันชนะระบุว่า ขณะนี้กองทัพไทยสามารถสถาปนาความมั่นคงบนยอดภูมะเขือได้อย่างสมบูรณ์ 100% พร้อมทวงความจริงกลับคืนจากการบิดเบือนข้อมูลของฝั่งกัมพูชา พร้อมท้าผู้นำเขมรเลิกโกหกประชาชนได้แล้ว ในคลิปวิดีโอที่แนบมาด้วย ผู้พันเบิร์ดเผยภาพธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างสง่างามอยู่บนยอดภู พร้อมอัปเดตมาตรการเสริมความมั่นคงดังนี้ ทำลายบันไดทางขึ้นทั้งหมด ติดตั้งลวดหนามหีบเพลงล้อมขอบเขาโดยรอบ ตรวจพบกับระเบิดสังหารบุคคลหลายจุด ธงชาติไทยปักอยู่บนจุดสูงสุดของภูอย่างชัดเจน พลตำรวจตรีวันชนะยังชี้ว่า ภูมะเขือถือเป็นชัยภูมิสำคัญที่ได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะในการตรวจการและควบคุมพื้นที่ ด้านซ้ายของภูสามารถมองเห็นได้ไกลถึงเขตปราสาทพระวิหาร และเส้นทางส่งกำลังของกัมพูชา ด้านหน้าและขวาก็สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้ตลอดแนว ยอดภูนี้ไม่ใช่แค่สูง แต่สูงค่าในทางทหาร ผู้พันเบิร์ดย้ำทิ้งท้าย พร้อมฝากคำถึงผู้นำกัมพูชา แหกตาดูความจริงก่อนแหกปากแถลง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ